สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พากันมาเก็บหญ้าที่สาวเอื้อยตัดเนาะ มีเขยหล่า มีลุงเทน มีโตโน่ แล้วก็มีทิว ฝนกะตกขนาดเลย โอ้ บรรยากาศคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเฮากะ ปีนี้ข้าวกะงามอยู่ เออ มื้อแลงใส่เบ็ดกบบ่เฮ้ย ฝนตกกะดอมันสิกินอยู่บ่เลย
มันแถวนาเฮือ
<laughs> มันอาจสิกินบ่ โอ้ ข้าวเฮาก็ใหญ่งามอีหลี แถวลุ่มนี่ ข้าวป่นกะหลาย ข้าวป่นกะรับทราบอยู่ <laughs> ดึงมา ดึงมา ไผบอกให้ บ่บอกว่ากระสอบขาด จับใส่พอได้เคิ่งสอบ เพราะว่ารูก้น จักรูก้นหรือรูหัว กระสอบขาดเลย
มันผ้าหยิบอันนั้นมันออก มันขาด
เก่งเกิน
หลาย
เอาขึ้นนำแหละ
ยัง
ตัดหญ้าให้งัวให้ควายพี่น้อง ฝนก็ตกดีขนาดเลย เห็นกะอึด เห็นกะอึดกระสอบบ่
เออ มันยัดบ่ได้
สอบบ่พอกะคันได้หลาย เดี๋ยวสิแก่ขึ้นไปแล้วกะเทให้มันกิน แล้วสิเอาสอบลงมาให้ สาม
สี่
สี่ พอบ่
พอ ยัดแน่ๆ
เออ
เอาไป
หยัง
สิได้เอากระสอบใหม่
เออ เอาให้หมดโตนี้ หมดบ่
เบิด
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอาให้หมด
เบิดยัง
กระสอบบ่พอเลย เลาพอบ่ เลาพอตัดบ่
เอื้อย
ไปเอากระสอบก่อนพี่น้อง เอากระสอบไปใส่ก่อน ตัดหญ้าให้งัวให้ควายเนาะ โอ้ แถวนาป้าดำก็ตัดหมดเลยบ่
แล้วเดี๋ยวไปตัดของเขามันนี่
<laughs>
ตัดของเขานี่
ของแท้ ล่ำหมดเลย เอาไปใส่รถหมดแล้วพี่น้อง ได้หญ้าอยู่ 6-7 สอบ พอไปบรรเทา ให้งัวให้ควายกิน พอได้บรรเทาเนาะ
เปื้อนหมดเลยโตโน่
ขึ้นไปอาบน้ำ
บอกแล้วว่าอย่าดื้อ มันเปื้อน บอกบ่เชื่อ
ไป
พร้อม
พร้อมลุย
เอาเตรียมตัว
อาจารย์เขาก็อยู่เลยเด้
โอ้ รถ
ว้า โต พู้น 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 <laughs> โอ้โห ลุงกับหลานสิพากันเข้าป่า ปีนี้แถวนี้ก็งามแน่พี่น้อง ข้าวปีแล้วนี่ขี้ร้ายแถวนี้ ปีนี้พอเบิ่งแน่ คันไปทางนั้นแฮ่งงาม นี่มาทางสวนนี่แฮ่งก็งาม หนาตึ๊บเลย แต่ข้าวปนก็หลายปีนี้ ก็หญ้าอยู่ สูงก็สูงข้าวปนนี่ โอ้ เขียวลุ่มๆ โอ้ย งามอีหลีพี่น้องปีนี้ อย่าว่างามใบเนาะ ถ้าเบิ่งบัดมันเป็นฮวง บัดขึ้นเล้าเนาะ ว่าสิได้หลายส่ำใด แต่คันตอนเป็นใบนี่ โอ้โห งามขนาด อีก 2 เดือนก็ออกแล้วนี่ บุฟเฟ่ต์พี่น้องเอ้ย บุฟเฟ่ต์งัว กินกันเต็มที่เลย งัวเก้าโต ควายห้าโต มีอยู่ยังสิมาซนกัน บ่ได้อึดหม่องกิน โอ้ เต็มเลยพี่น้อง กินเป็นกิน
ถ้าตัดให้มันกินเนี่ยมันกินหมด
หมดได้ เปลืองขนาดใด กินหลายเด้ คือว่าโตหนึ่งนะสองกระสอบก็บ่อิ่ม
ถ้าฟางเนี่ยสองกระสอบเนี่ยเหลือ
โดย
มันไม่กิน แล้วไม่มีอะไรมันก็ต้องกินเลยเนาะ
กิน
แต่หญ้าสดเนี่ยมันกินเปลือง แต่ว่ามันก็โตไวกว่า การอุดมสมบูรณ์มันนั่นเลย มันได้กว่า
โดย
มันก็เรากินหญ้าสดมันก็ถ่ายง่าย มันก็บำรุงร่างกายได้ไวไหมนะ
มันเจริญเติบโตไว
อัดท้องเหมือนเดิมเลย
กินง่ายขายคล่อง
ใช่ มันก็โตไว มันก็อ้วนไว
จักโมงเลยเนาะ เบิ่งดู เบิ่งดูสัตว์โต เที่ยงแล้วบ่ เที่ยงแล้ว
30
11 โมง 10 โมง 30 เออ ก็นึกว่าเที่ยงแล้ว ยังบ่ได้เที่ยงเนาะ มันบ่เห็นแสงแดดแสงเดือนเลย ลงไปหาอาบน้ำไป ไปหาอาบน้ำโลด เดี๋ยวเฮาสิซ้อมดอก
คันไหน คันตัวคันหาม คันหัวไหน คันข้างล่างบ่
เดี๋ยวสิลงไปซ้อม เดี๋ยวสิซ้อมดอก ลงไปโลด
แต่ว่ามันไปกล้ามแล้ว ฝนตกเจ้าอันตรายนะนี่ แม่เดียวก็โอเคนะนี่
ไป ลง ลง ลง
นอกกลัวเว้ย จะนอกกลัวเว้ย
เอาบ่ย้าน
ไม่ได้ย้าน ดูเฉยๆ
ซิ่งเลย หญ้าเฮาตัดมานี่ โอ้ มักขนาดใดพี่น้อง งัวควายนี่ ม่วนใส่ ม่วนใส่พุ้น ควายนี่กินแบบกระเจิดกระจายเนาะ อยู่คนละหม่องละหม่องเลยควาย บัดงัวนี่กองเดียวกันเลย กินอยู่นำกันเลยหมู่งัว คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี